อมนะโมตัดเสือ
เหลือนั่นก็ตัดทรง
เหลือนั่นก็ตัดส่ง
สิกคักๆฤาษีองค์นี้ท่านมาแบบ
เหลือจากทรงเฮ็ดผ้าเซ็ดมือ
เหลือจากส่งเฮ็ดผ่าเสร็จมือ
เฮ็ดกระด้างเกิดอยู่เสาไฟฟ้า
เฮ็ดกระด้างเกิดอยู่เอาเฮ็ดกระด้างจังไดสิไปเกิดเสาไฟฟ้าหลวงตา
อันมันสิเกิดอยู่ไสกระสร้างแม่เฮ็ดกระด้างไปยังก็ยังมาฆ่าถาห่วย
ว่าน้ำเพิ่นว่าน้ำเพิ่นเพิ่นผ้าหยังก็ได้ว่าลำโลด
ฤาษีใจหายแล้ว
ว่าหยังก็ว่าน้ำรถเป็นหยังเดยว
ว่าน้ำหมด
เฮ็ดกระด้างเกิดอยู่เสาไฟฟ้า
เฮ็ดกระด้างเกิดอยู่เสาไฟฟ้า
น้ำมือแรงผู้สาวมาหา
ยามมื้อแลงผู้สาวมาหา
อันเขาบ่มาเฮาก็ไปเอง
คันเขาบ่มาเฮาก็ไปเอง
อมสะหมติด
อมสะโหมติด
เออนี่คือคาถาจีบสาวตัวลูก
เออนี่คือคาถาจีบสาวตัวลูก
เอา เราสามเทียกับเป่าเพียงใส่ผู้สาวน่ะนะ
เราสามเทียหลอกกระเป๋าเพียงใส่ผู้สาวนานา
ห่วย
ห่วย
ให้เจ้าเอาไปใส่ซะเด้อ
ให้เจ้าไปใส่สันเดช
ว่ามันให้พอให้ตัวเอาไปใส่
บ่แม่นให้พอให้โตไป